วันนี้ผมพามาดูบ้านหนองไผ่นะครับ บ้านหนองไผ่ตำบลศิลานะครับ เป็นบ้าน ทั้งขายและปล่อยเช่านะครับ นี่ก็คือที่เห็นนี่เป็นวัดจุนปิยวนาวาสหรือว่าวัดบ้านหนองไผ่นะครับวัดบ้านหนองไผ่ก็อยู่หน้ามขนะครับประตูรั้วรอบขอบชิดนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นโถงเนาะจอดรถได้หลายคันนะครับ น่าจะถ้าจอดรถเก๋งกับรถกระบะก็ได้อย่างละคันนะครับ แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับ อันนี้บริเวณรอบตัวบ้านนะครับ บ้านขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เดินรอบบ้านได้เอาไปไปดูด้านในก่อนละกันครับอ่าอันนี้ก็ประตูนะครับ มีมุ้งลวดเหล็กดัดครับผมเข้ามา เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน นี่เปิดไฟครับผมนี่ อันนี้คือห้องโถงนะครับ ก็จะมีมุ้งลวดเหล็กดัดหน้าต่างนะครับ แล้วก็ผ้าม่านนี่อ่ะไปดูห้อง master ก่อนครับ หรือว่าห้องใหญ่ แอร์ทั้งสองห้องนะครับ แอร์สองห้องนะครับนี่อันนี้ห้องใหญ่นะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งตู้ตู้เสื้อผ้านะครับให้ แล้วก็เนี่ยติดแอร์นี่ครับผมมานี้ครับเตียงหกฟุตนะครับ เตียงหกฟุตนี่ทั้งขายแล้วก็เช่านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำติดเป็น shower แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมมีราวตากผ้า มีนี่อ่ากระจกนี่ให้เป็นห้องน้ำเล็กๆนะครับ อาบได้ใช้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวมากเลย น่ารักมาก ส่วนตัว ออกมาจากห้อง master ก็จะเป็นห้องนี่ เป็นห้องเล็กๆ อีกห้องหนึ่งอยู่ตรงกลางนะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานหรือว่าเก็บของก็ได้ ห้องนี้ไม่ได้ติดแอร์นะครับ แต่ว่านอนได้สบายเลยครับผมอ่ะห้องที่สามห้องที่สามห้องนี้ติดแอร์ให้นะครับ ก็จะมีโต๊ะอ่าเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้เช่นเดิมนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ ติดแอร์ให้เตียงหกฟุตครับผมอ่ะนี่ห้องที่สามเนาะทีนี้ดูห้องห้องห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็คือตรงนี้นะครับอ่าใช้ทำครัวได้หรือว่าจะเก็บของก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ อันนี้ห้องน้ำห้องที่สองอันนี้จะใหญ่นิดนึงแล้วก็ติด shower ให้เช่นกันนะครับผมอ่าโอเคนะครับอ่ะทีนี้ไปดูด้านรอบนอกบ้างนะครับผมอ่ารอบบ้านนี่สามารถเดินได้นะครับ เดินได้รอบนี่อันนี้ก็ปลูกต้นไม้ปลูกผัก <laughs> เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับอืมอ่ะเดินดูรอบบ้านนะครับ เดินดูรอบบ้านได้ รอบบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดินรอบได้นะครับ อืม อ่ะ ตากผ้าได้ ซักล้างได้นะครับ นี่ มีซิงค์ไว้ให้ด้านหลังด้วยนะ สำหรับทำอาหารทำข้าวกำแพงสูงนะครับ ทำกับข้าวล้างอาหารนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป เดินรอบบ้านได้สบายเลย ติดก๊อกน้ำ ไว้รอบบ้านนะครับ ตากผ้าได้รอบบ้านเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมรั้วรอบขอบชิดแล้วก็อยู่ใกล้มอขอครับผม สนจิตสนใจก็ รีบทักจับจองนะครับ บ้านบ้านเดี่ยวครับเป็นหลังครับผม สี่สิบสอง ตารางวาครับผม